สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูหนิงในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ ก่อนที่เราจะเรียนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาเรามาทบทวนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะคะ ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ โดยทั่วๆไปเราก็ต้องรู้ก่อนว่า หนึ่ง โจทย์ถามอะไร สอง โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง สาม หาคำตอบด้วยวิธีใด สี่ เขียนประโยคสัญลักษณ์อย่างไร ห้า เขียนแสดงวิธีทำอย่างไร หก ได้คำตอบเท่าไหร่ และการจำไว้เลยนะคะ คำตอบ ที่นักเรียนจะต้องเขียนในบรรทัดตอบตอบ นักเรียนจะต้องเขียนประโยคสุดท้ายของคำถามลงไปและเติมตัวเลขไทย นะคะ อันนี้ครูขอย้ำเลย เพราะว่าเมื่อเทอมที่แล้วเราเรียนไปแล้ว นักเรียนไม่ค่อยเขียนตัวเลขไทยและไม่ค่อยใส่ตัวหนังสือนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลากันค่ะ เราจะมาทบทวนเรื่องนาฬิกากันก่อนนะคะ นาฬิกานะคะมีไว้สำหรับบอกเวลานะคะ บนหน้าปัดนาฬิกาก็จะประกอบด้วยเข็มสั้นและเข็มยาว เข็มสั้น จะบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที เข็มสั้นเดินไปหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เข็มยาวเดินไปหนึ่งช่องเท่ากับห้านาที เข็มยาวเดินครบรอบหน้าปัดนาฬิกาหนึ่งรอบเท่ากับสิบสองชั่วโมง เข็มยาวเดินครบรอบหน้าปัดนาฬิกาหนึ่งรอบเท่ากับหกสิบนาทีก็คือเท่ากับ หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบเวลานะคะ เ, เวลานะคะหนึ่งชั่วโมงก็จะเท่ากับหกสิบนาที แล้วถ้าเกิดสองชั่วโมงล่ะสองชั่วโมงนักเรียนก็เอาสองไปคูณกับหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ถ้าสามชั่วโมงก็เอาสามไปคูณหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนาที ถ้าสี่ชั่วโมงก็เอาสี่ไปคูณกับหกสิบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบนาทีนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าห้าชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีก็เอาห้าไปคูณหกสิบนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆครูเลยนะคะ วิวนั่งเครื่องบินใช้เวลา ห้า ชั่วโมง และนั่งรถบัสเที่ยวอีก สาม ชั่วโมง วิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมกี่ชั่วโมง อ่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะหาคำตอบเราก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ดูที่ ประโยคที่หนึ่งนะคะ จะขีดเส้นด้วยสีเขียว ในส่วนของสีเขียวคือส่วนที่โจทย์บอกมานะคะ ประโยคที่หนึ่ง ก็คือวิวนั่งเครื่องบินใช้ระยะเวลา ห้า ชั่วโมง และดูส่วนที่โจทย์บอกส่วนที่สองก็คือ ขีดเส้นใต้ด้วยสีส้มนะคะ และนั่งเครื่องบินเที่ยวอีก สาม ชั่วโมง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไปในส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือประโยคสุดท้าย เราจะขีดเส้นด้วยสีแดงนะคะ ก็คือ วิวนั่งเครื่องบินและรถบัสรวมกี่ชั่วโมง มีคำว่ารวม เราควรหาคำตอบด้วยวิธีใดนะคะ เราก็จะนำมา วิเคราะห์ก่อนนะคะอ่ะก่อนที่จะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ เรามา ดูว่าวิธีการเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ต้องทำยังไง เรามาดูการวิเคราะห์โจทย์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้อ่ะโจทย์กำหนดให้ก็คือนั่งเครื่องบิน ห้า ชั่วโมง และก็นั่งรถบัส สาม ชั่วโมงนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่โจทย์ถาม โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ว่านั่งเครื่องบินและรถบัสรวมเป็นกี่ชั่วโมง เราก็นำในประโยคทั้งสามเนี้ยตัวเลขที่อยู่ในเนี้ยเอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ในส่วนที่โจทย์ถามเราไม่รู้เราก็จะใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ การนำตัวเลขไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนก็เอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับประโยคทั้งสองประโยคมาเขียนนะคะ ถ้าเป็นวิธีบวกนักเรียนสามารถเอาตัวเลขเนี่ย มาเขียน เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นการลบนะคะ เราจะต้องเอาตัวเลขที่มีค่ามากเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง อ่ะ เราก็นำตัวเลขทั้งสองมา วางแผนไว้ว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์กันยังไง ดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อกี้นี้ตัวเลขก็จะมีตัวเลขห้านะคะ วิวนั่งเครื่องบิน แล้วก็ตัวเลขที่สองก็คือนั่งรถบัส เราก็เอาห้ามาทำอะไรคะ โจทย์ถามเกี่ยวกับการรวม รวมก็คือเอามาบวก เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า ห้าบวกสาม ส่วนที่เราไม่รู้เราก็จะใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ ห้าบวกสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้างล่างก็เป็นการแสดงวิธีทำนะคะ การแสดงวิธีทำนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเวลาก็เหมือนกับการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาทั่วๆไปก็คือเอาประโยคที่หนึ่งที่เป็นตัวตั้งเอามาเขียนในบรรทัดที่หนึ่งนะคะ นั่งเครื่องบินห้าชั่วโมง แล้วก็เอาตัวเลขที่อยู่ในบรรทัดที่สองมาเขียนนะคะ เอาตัวเลขที่เป็นตัวบวก นั่งรถบัสสามชั่วโมง อันนี้เขาเขียนแบบย่อๆนะคะ และก็เอาคำถามมาเขียนเป็นประโยคที่สาม วิธีการหาคำตอบหาด้วยการบวกก็เอาห้าบวกสามเท่ากับแปด นะคะ ในส่วนสำคัญเลยนะคะ ตรงคำตอบอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องใส่ ตัวหนังสือนะคะ ใส่ตัวหนังสือด้วยของประโยคที่สาม และเปลี่ยนจากตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขไทยนะคะ ตัวอย่างข้อที่สองนะคะอ่ะ นักเดี๋ยวนักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่านด้วยนะคะ อ่ะ ข้อสองนะคะ พลใช้ระยะเวลาซ้อมกีตาร์เจ็ดสิบนาที ส่วนแพรใช้ระยะเวลาซ้อมเปียโน สี่สิบห้านาที พลใช้เวลาซ้อมนานกว่าแพรกี่นาที อ่ะ เราก็มาดูที่โจทย์นะคะ อย่าลืมโจทย์บอก โจทย์กำหนดมาสองส่วนนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกเราจะขีดเส้นด้วยสีเขียวในประโยคแรก นะคะ ก็คือพลใช้เวลา เจ็ดสิบนาทีนะคะ ในการซ้อมกีตาร์ ส่วนแพรก็จะใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีในการซ้อมเปียโนนะคะ ในส่วนที่โจทย์ถามก็คือพลใช้เวลาซ้อมนานกว่าแพรกี่นาที อันนี้คือส่วนที่โจทย์ถาม และมีคำว่า กว่าอยู่ที่ท้ายประโยค คุณครูเคยสอนแล้ว ถ้ามีคำว่ากว่าอยู่ที่ท้ายประโยค เราจะใช้วิธีการหาคำตอบโดยการ ใช้วิธี ลบนะคะ ลบทุกครั้งเลย ถ้ามีคำว่ากว่าเมื่อไรก็คือมีการเปรียบเทียบหาความต่างนะคะ เราจะใช้วิธีลบ เรามาดูในส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ของข้อนี้ก่อน ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ พลซ้อมกีตาร์เจ็ดสิบนาที แพรซ้อมเปียโน สี่สิบห้านาที ในส่วนที่โจทย์ถามก็คือ พลซ้อมนานกว่าแพรกี่นาทีอ่ะ เราก็เอาตัวเลขในส่วนที่โจทย์กำหนดเนี่ย เอามา เขียนไว้ก่อนนะคะ เพื่อวางแผนหา ประโยคสัญลักษณ์นะคะ หาคำตอบว่าเราจะใช้วิธีอะไร เรามาวางแผนนะคะ ในการแก้จุดปัญหานะคะ เพื่อเตรียมนำไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็เอาตัวเลขในประโยคที่หนึ่งมาเขียนก่อน เจ็ดสิบนาที และก็ตัวเลข ที่สองก็คือแพรซ้อมเปียโน สี่สิบห้า นาที เราเอาตัวเลขทั้งสองเนี่ย หาคำตอบโดยวิธีอะไร ถ้าเราจะหาผลต่างนะคะ มีคำว่ากว่า เราก็จะใช้วิธีลบ อ่ะ นักเรียนก็นำตัวเลขที่มีอยู่ใน โจทย์เนี่ย ตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบเสมอนะคะ ในวิธีลบ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบ ลบ สี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เจ็ดสิบ ก็คือพลซ้อมกีตาร์ สี่สิบห้า ก็คือแพรซ้อมเปียโนนะคะ ส่วนการลบก็คือการหาผลต่างนะคะ หาผลต่างของโจทย์ เขาต้องการทราบว่าพลเนี่ยซ้อมนานกว่าแพรกี่นาทีนะคะ เราก็ใช้วิธีลบนะคะ ส่วนค่าคำตอบที่เราไม่รู้ เราก็แทนค่าโดยการใช้สี่เหลี่ยม แล้วก็แสดงวิธีทำ การแสดงวิธีทำก็เหมือนการแสดงวิธีทำทั่วๆไป ก็คือตัวเลขอะไรเป็นตัวตั้ง เราก็จะเอาประโยคนั้นมาเขียนเป็นบรรทัดแรกเสมอนะคะอ่ะ นักเรียนก็ดูวิธีการเขียนแสดงวิธีทำ แล้วก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ก็เขียนเรียงไปเรื่อยๆ แล้วก็หาคำตอบนะคะ แล้วก็ตรงตอบตอบก็เอาประโยคที่สามมาเขียนและเปลี่ยนคำตอบจากตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขไทย เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยห้านะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบนะคะ โดยการหาคำตอบเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ และก็ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละข้อพร้อมๆกัน แบบฝึกหัดที่เราจะทำนะคะ เขาให้เราหาคำตอบเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ ไม่ต้องแสดงวิธีทำ แต่การตอบอย่าลืมประโยคสุดท้ายที่โจทย์ถามต้องเขียนตัวหนังสือและใส่ตัวเลขไทย หน่วยเป็นอะไรใส่ด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำตามความเข้าใจของนักเรียนก่อน เข้าใจว่ายังไง ให้ทำตามความเข้าใจนะคะ ส่วนทำแล้วถ้ามีคนผิดเยอะ ครูจะอธิบายเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องรอเฉลยจากครูหนิง ให้นักเรียนทำตามความเข้าใจของตัวเองก่อนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ แล้วก็ตั้งใจหาคำตอบให้ถูกต้อง เขียนหนังสือให้เรียบร้อย สะอาดสวยงาม แล้วก็ฝากดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ อากาศเปลี่ยน ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ